สวัสดีค่ะ นี่คือทุเรียนบ้านส้องของเรานะคะ ทุเรียนภาคใต้รุ่นแรกของเราค่ะ ลูกโตแล้วนะคะ ดูค่ะ นี่คือรุ่นแรกนะคะ ดอกแรกของปีนี้ค่ะ ประมาณเดือนมิถุนากลางๆเดือนเราก็ตัดได้แล้วค่ะ ได้ขายเลยนะคะ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของวันนี้ก็คือที่หลายๆท่านจะพูดถึงมากก็คือทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวหรือว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่ามันจะเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ เป็นเสี้ยวเหมือนพระจันทร์จริงๆค่ะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ เขาขายกันที่กิโลละ ห้าพัน บาทนะคะ ลูกนี้นะคะ ประมาณ สองกิโลกว่าๆนะคะ สองกิโลสองหรือว่า สองกิโลสามนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น กว่าๆ ส่วนมากเราจะขาย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลูกนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนี่สั่งจองได้เลยนะคะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวในปัจจุบันเขาบอกว่าใครได้ทานแล้วก็ใครได้เอาไปไหว้หรือบูชาต่างๆนี่จะมีความเป็นสิริมงคลนะคะ มีความโชคดีนะคะ เหมือนดวงจันทร์นะคะ เหมือนพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองค่ะ ตามความเชื่อนะคะของแต่ละบุคคลนะคะ แต่สำหรับชาวสวนอย่างเรานะคะ ที่เคยเห็นทุเรียนมาเยอะแล้วนะ เขาจะบอกได้ว่าในอดีตทุเรียนแบบนี้นะคะ ตามลงเขาจะบอกว่าเป็นทุเรียนตกไซส์หรือว่าเป็นทุเรียนที่ไม่สวยอะค่ะ เขาจะไม่นิยมรับซื้อหรือว่าถ้ารับก็เอาเป็นเกรด ถ้าเป็น A B C เขาก็จะไปอยู่เกรด C เกรด D โน่นแหละค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ มีราคามากเลยค่ะ แล้วก็คนก็นิยมหาซื้อกันนะคะ แต่ว่าหนึ่งสวนมันจะมีแค่สักลูกหนึ่งนะคะ หายากเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยมีค่ะ อย่างที่สวนนี้นะคะ ในอดีตเมื่อปี หกห้า ที่ทุเรียนนี้ติดดอกครั้งแรก ลูกแรกเลยก็เป็นพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้เหมือนกันค่ะ ลูกแรกนะคะ แล้วก็เป็นนอกฤดูด้วยค่ะ เราก็ตัดไปรับประทานนะคะ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีที่แล้วนั่นเอง ไม่มีพระจันทร์เสี้ยวสักลูกเดียวเลยค่ะ ทั้งสวนนะคะ ทุเรียน หกสิบ ต้นนี้เราไม่เจอเลยนะคะ แล้วก็พอมาปีนี้นะคะ ก็เจอลูกหนึ่งนี้ค่ะ ลักษณะของทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวจะเห็นได้ชัดเลยว่าด้านบนตรงนี้ตรงใกล้ๆกับขั้วนะคะ ตรงนี้ขั้วของลูกทุเรียนหนามมันจะถี่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็พอด้านล่างลงมาเนี่ยหนามจะห่างๆนะคะ ห่างๆแล้วก็หนามก็จะสั้นด้วยค่ะ อย่างด้านบนตรงนี้เราเห็นว่าหนามจะถี่แล้วก็หนามจะยาวๆนะคะ แต่พอด้านล่างตรงนี้นะคะ หนามก็จะสั้นๆค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ จะมีประมาณพูหรือว่าสองพูเท่านั้นค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ เราดูดูเหมือนจะมีสักอ่า ภู ภูสองภูนะคะด้านข้างถ้าดูด้านนี้ค่ะ ไม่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 ได้ขยับตัวไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่บนบันไดเดี๋ยวกลัวร่วงค่ะ นี่ค่ะ ด้านใต้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ หนามก็จะสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าเนื้อเนื้ออร่อยไหมก็คือเป็นทุเรียนหมอนทองนี่แหละค่ะแต่ว่าเนื้อเนื้อพูก็จะใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยเวลารับประทานมันก็อร่อยนะคะทุเรียนพูใหญ่ๆมันก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะบางคนก็จะเรียกพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นี่ค่ะทุเรียนพระจันทร์นะคะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวของบ้านส้องเรานะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะที่สุราษฎร์เราก็เคยมีจำหน่ายนะคะทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันนะคะทุเรียนบ้านนาสารของเรานะคะแล้วก็บ้านนาสารก็อยู่ใกล้ๆกับเรานี่นะคะ อำเภอติดกันเลยนี่ค่ะ อันนี้ค่ะมีลูกเดียวนะคะปีนี้ค่ะ